นั่นโลงอยู่หั่นเพิ่นว่าหลวงตาเนาะโลงอย่างบ่าวหนองก็ไปลากโลงมาบัดนี้ฝาโลงมันตกฝาโลงมันตกป้องแรงลงห่วยเฮ็ดจังไดบัดนี้โจมใส่โจมใส่เพิ่นว่าโจมคนใส่แล้วไปเอิ้นคนมาเอาขึ้นเมรุเผาเลยเพิ่นว่าก็ถึงฮ้องถึงไห้ลิโตนหมู่นะเอาจังไดล่ะบาดนี้ว่าซั่นบัดนี้พ่อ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 เอาขึ้นเตาเตาเผาแล้วบัดนี้บ่าวน้องก็ฮ้องไห้เนาะก็รู้สึกสะอื้นลุกขึ้นมาตื่นได้บัดนี้ก็สะดุ้งสะดุ้งตื่นขึ้นแต่ว่าเหมือนกับน้ำตาไหลอีหลีน้ำตานี่ไหลออกเลยสะอื้นนะสวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกแล้วครับมื้อนี้วันที่สิบแปดกรกฎาคมหกห้ามื้อนี้บ่าวหน่องสิมาหยังบ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผมฝันแรกหลังจากหวยออกแต่ก็บ่ฮู้ครับว่าคือเป็นมาแบบนี้บ่าวหน่องฝันแลงวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบแปดตื่นมาบ่าวหน่องก็เลยโทรหาให้ให้กบมาหาบ่าวหน่องบอกว่าสิมีความฝันมาเว้าสู่ฟังเราก็สิว่าไอ้กบเราก็ว่าอยู่ดอกสิมาฝันอิหยังไวแท้จักฝันนี่คือคือคือจริงแฮงฝันแบบเหมือนกับแบบว่าเข้าไปอยู่ในสถานที่จริงและก็เรื่องฝันตัวนี้ก็คือเรื่องจริงบ่าวหน่องฝันว่าหยังบ่าวหน่องฝันเห็นหมู่ครับที่ตายไปแล้วแล้วตายได้ปีหนึ่งแหละตายได้ปีหนึ่งจังไดจังมาฝันเห็นแต่ว่าในฝันนั่นยังบ่ทันตายเด้ในความฝันน่ะบ่าวหน่องนอนอยู่ก็ได้ยินเสียงคนฮ้องได้ยินเสียงคนฮ้องว่าซอยแหน่ซอยแหน่บ่าวหน่องก็เลยลุกขึ้นไปเบิ่งบัดย่างนำย่างนำเสียงไปน่ะไปสุดอยู่วัดก็ได้ยินเสียงคนบอกว่าซอยแหน่ก็เลยชำเลืองไปเบิ่งเห็นหมู่นอนอยู่เทิงแคร่นอนอยู่เทิงแคร่แบบเป็นแคร่ต่ำๆอ่ะเป็นแคร่ต่ำๆแต่ว่าบ่าวหน่องก็ย่างเข้าไปเบิ่งจากคนจ่อยๆหมู่นั่นจ่อยแต่ว่าที่บ่าวหน่องเห็นในฝันน่ะคือเพิ่นอืดแล้วโตนี่บวมเลยเด้บวมใหญ่หน้าก็บวมแต่บ่แต่บ่ทันตายเด้ในในในฝันน่ะบ่ทันตายพอบัดนี้เพิ่นก็ว่าซอยแหน่อยากลุกเพิ่นว่าบ่าวหน่องก็สิเฮ็ดจังไดลุกจังไดบัดนี้ก็โจมโจมขึ้นจังไดก็บ่ลุกเพราะว่าท้องเพิ่นมันไข่ ท้องไข่คือจังกับมี มีน้ำหรือมีหยังสิล่ะอยู่ในท้อง พอบัดนี้บ่าวน้องก็ เฮ็ดจังไดบัดนี้ บ่าวน้องก็เลย มองไปเห็น หลวงหลวงหลวงตา บ่าวน้องก็เลยย่างไปหาหลวงตา ถึงเว้านั่นถึงน้ำตาก็สิไหลนำเด้ ลิโตนหมู่อะนะ ก็หลวงตาครับอันหมู่ผมนอนอยู่นั่น มาซอยหมู่ผมเนี่ย บัดนี้เพิ่นก็ว่าซอยแนวใดล่ะ ผมก็บ่ฮู้คือกันแล้วนอนไข่อึงเลืองอยู่เพราะว่านอนไข่นอนบวมอยู่ว่าซั่น พอบัดนี้ อันหลวงปู่เพิ่นก็ย่างมาเบิ่ง แล้วว่าห่วยคือเป็นแนวนี้บัดนี้หมู่หมู่ผมก็เลยว่า เอาผมขึ้นแน่ ซอยแน่ผมขึ้นแน่ มันก็เอาขึ้นเลยผมก็ยืนเบิ่งเนาะผมก็ เพิ่นว่าเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้มันจังสิลุกขึ้นท้องกับไข่ เพิ่นว่าเอามีดแทงเลยเพิ่นว่า เอามีดแทงท้องเลยเห็นให้น้ำมันออกว่าจังซี่ เพิ่นก็แทงบัดนี้เพิ่นก็ได้มีดมา อันพระน่ะเพิ่นก็แทงแทงปึ๊บ จักน้ำหนอง จักเลือดจักหยังไหลออกเต็มพื้น บัดนี้ เพิ่นก็ว่า มาซอยแม่มาซอยกันแม่เพิ่นว่าหลวงตาเพิ่นบอกมาซอยกันแม่บ่าวน้องก็สิเฮ็ดจังไดเนาะบ่าวน้องก็เลยเอ้า จังไดก็เป็นหมู่เจ้าของ บ่าวน้องก็เอามือบ่าวน้องน่ะส่วนไปเลยจักเลือดจักน้ำหนองเต็มแขน พอบัดนี้ ลุกขึ้นมาจับลุกจับหมู่ลุกขึ้นมา บัดนี้หมู่ก็ยิ้ม ยิ้มบัดนี้ก็ ใจขาดไปเลยบัดนี้ ใจขาดคามือนี่ตายคามือว่าง่ายคือหมู่มันตายคามือแต่ว่าพวกน้ำนองน้ำเหลืองน่ะเต็มเบิดเลยเต็มตัวเต็มเสื้อผ้า บ่าวน้องก็เลยว่าห่วยหลวงตาเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ หลวงตาว่าห่วยตายแล้วก็เอามา โลงมาใส่ที่ละบัดนี้ พอบัดนี้ นั่นโลงอยู่หั่นเพิ่นว่าหลวงตาเนาะโลงอย่างบ่าวน้องก็ไปลากโลงมาบัดนี้ฝาโลงมันตกฝาโลงมันตกป้องแรงลง ห่วย เฮ็ดจังไดบัดนี้ โจมใส่โจมใส่เพิ่นว่าโจมคนใส่แล้วไปเอิ้นคนมา เอาขึ้นเมรุเผาเลยเพิ่นว่า ก็ถึงฮ้องถึงไห้ ลิโตนหมู่นะ เอาจังไดล่ะบาดนี้ว่าซั่น บัดนี้ พ่อ พ่อพ่อพ่อเอาขึ้นเตา เตาเผาแล้วบัดนี้ บ่าวน้องก็ ฮ้องไห้เนาะก็รู้สึกสะอื้นลุกขึ้นมา ตื่นได้บัดนี้ก็สะดุ้งสะดุ้งตื่นขึ้นแต่ว่าเหมือนกับน้ำตาไหลอีหลี น้ำตานี่ไหลออกเลย สะอื้นนะ บ่าวน้องอู้มานั่งคิด ฝันแบบนี้มันมันโหดไปบ่บ่าวน้องคิดในใจมันโหดไปบ่เนี่ยก็เลย โทรเอิ้นไอ้กบมา มาว่าสิเว้าความฝันสู่ฟังว่าซั่น บัดนี้ ส่วนตัวเลข อันนี้คือเลขจริงๆเลยนะครับ อายุเพิ่นสี่สิบสอง แต่ว่า คนตาย บ่าวหนองให้ศูนย์เด้อ อายุเพิ่นสี่สิบสองแต่ว่าคนตายบ่าวหนองให้ศูนย์ ก็เป็นศูนย์สี่สอง นะครับ แต่ว่าเลขตัวนี้คือ เลขในฝาโลงเพิ่นอีหลีครับเดี๋ยวบ่าวหนองสิเอา ลงให้เบิ่งนำ อันนี้คือเลข เลขบ่าวหนองบ่ได้ตีได้บ่ได้ตีจากฝันอันนี้คือเลข ตัวจริงๆเลขจริงๆ ของชีวิตจริงเลย นะครับเดี๋ยวบ่าวหนองสิเอา ลงให้เบิ่งนำ แต่ว่าอายุเพิ่นนี่สี่สอง แต่คนตายบ่าวหนองให้ศูนย์สี่สอง คือกันครับที่บ่าวหนอง ฝันเห็นเฒ่าแม่เล่านั่นล่ะ เฒ่าแม่เล่า ก็ศูนย์สองห้า นะครับก็ลองลองอายุแม่เพิ่นห้าสิบเจ็ดไอ้กบหน้าเพิ่นก็ใส่ศูนย์ห้าเจ็ด เพิ่นก็ยังถือศูนย์ห้า นี่ครับลองดูครับอันนี้คือเลขฝาโลงครับ เลขฝาโลง เดี๋ยวลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่า มันมันมันเป็นเลขคล้ายๆเลขสี่โตมาก นี่ เลขฝาโลง ลองเบิ่งครับ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ นี่ฝันเบาหน่องครับ จังไดก็แคปไว้อ่ะแคปไว้ก่อน
แต่นี่คือที่ฝันเห็นนี่คือเป็นหมู่
หมู่หมู่อีหลี
บ่แม่นแค่หมู่บ่าวหนอง
หมู่ไอ้กบนานำหมู่กันทั้งสองขนาดมาบอกให้ฝันให้ไอ้กบหน้าฟังไอ้กบบอกโอ้
หมู่ผมนำ
มันเกินเชื่อโพดแต่แกเป็นอีหลีครับเนี่ยมันมันมันฝันจังซี่อีหลีถ้าเบาหนองฝันแล้วจำได้นี่ มันสิเป็นแบบนี้ครับ เบาหนองก็นอนฝันสู่คืนอยู่แต่ว่าจำไม่ได้ แต่ว่าผันฝันเห็นหมู่นี่ จำได้ไหม แล้วก็จำได้เป็นเรื่องเป็นราว บางคนก็ว่ามันมันก็เกินไปแม่นอยู่ครับบางคนก็ว่าเกินไปอีหลีแต่คนที่เขาเคยฝันแบบนี้ เขาจะว่าเป็นเรื่องปกติ บ่าวหนองก็ยังบอกไปก็ยังขนลุกไปเด้ จะเป็นจังไดอ่ะเบิ่งอีกเท่านี้ครับอีกเท่านึง อ่ะเพื่อแคป ฝันเห็นหมู่ที่ตายครับ ผู้ใด ผู้ใดแปล ได้หลายกว่านี้ ก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ คอมเมนต์มา บอกเลขกันนำ ดำน้อง เต็มมือครับเต็มโต คันสิเว้าว่าขี้เดียดบ่บ่ครับก็คิดว่าเป็นหมู่เจ้าของ แต่ใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเถอะครับเด้องวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้าอันนี้เบ้าหนองฝัน ครั้งแรกหลังจากหวยออกแต่ใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนานะครับมีเงินใส่ตลอดปีและก็ตลอดไปสวัสดีครับ